เคล็ดลับของความรวยในงานที่คุณทำถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยอยากจะรวยหรือสำเร็จหรือหารายได้เยอะๆจากงานที่คุณทำคุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งในวงการนั้นหรือในงานนั้นที่คุณทำเท่านั้นเพราะคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้นถึงจะหาเงินได้เยอะลูกค้าถึงจะวิ่งเข้าหาแต่การที่คุณจะเป็นเบอร์หนึ่งคุณต้องอาศัยระยะเวลาในการที่คุณจะเรียนรู้ลงมือทำและฝึกทักษะของคุณให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นจนคุณเป็นที่หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในวงการนั้นๆแล้วมันจะทำให้คุณหาเงินได้เยอะคนจะวิ่งเข้าหาคุณเพราะคนต้องการที่จะได้สินค้าหรือใช้บริการกับคนที่เก่งที่สุดเสมอดังนั้นหน้าที่ของคุณคือวันนี้คุณต้องทำตัวเองให้เป็นเบอร์หนึ่งในวงการหรือในงานที่คุณทำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยจากธุรกิจนั้นหรือสำเร็จและหาเงินได้เยอะจากงานนั้นที่คุณทำวันนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในวงการที่คุณทำหรือในงานที่คุณทำให้คุณทำตาม5ข้อนี้ 1. คุณต้องอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำธุรกิจที่คุณทำอย่างน้อยวันละ 30-60 นาทีเพื่อให้คุณมีความรู้มากขึ้นโดยเฉพาะหนังสือที่เป็น best seller เกี่ยวกับงานที่คุณทำเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณทำเพราะมันเป็นหนังสือที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่ามันดีและเหมาะสมสำหรับการที่ทำให้คุณพัฒนาทักษะตัวเองให้เป็นเบอร์หนึ่ง 2. ลงเรียนให้มากที่สุดเท่าที่จะเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาหรือเรียนจากมืออาชีพที่เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการจะประสบความสำเร็จหรือในงานเดียวกับคุณเพื่อคุณจะได้ย่นย่อระยะเวลาว่าเขาทำแบบไหนแล้วเอามาต่อยอดให้คุณเก่งกว่าคุณจะเป็นคนเลยที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็สำเร็จและหาเงินได้เยอะ 3. การฟังเรื่องดีๆหรือความรู้ดีๆจากบอดแคสต์ต่างๆขณะที่คุณเดินทางบนรถหรือขณะที่คุณกำลังเดินทางมันจะทำให้คุณเพิ่มความรู้ได้เร็วเพราะการที่คุณฟังบอดแคสต์เป็นประจำระหว่างที่คุณเดินทางไปไหนมันจะเหมือนการที่คุณเรียนในมหาลัยเป็น4ปีถ้าคุณฟังครบ1ปีซึ่งมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้และเก่งขึ้นและทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นได้ 4. ให้คุณวางแผนล่วงหน้าเพื่อจัดลำดับความสำคัญในการลงมือทำให้ตัวคุณเก่งขึ้นเก่งขึ้นพัฒนาทักษะของตัวคุณให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเพื่อให้คุณไปเป็นเบอร์หนึ่งในวงการนั้นๆและที่สำคัญคือมันจะทำให้คุณประหยัดเวลาในการลงมือทำเพราะถ้าวันนี้คุณวางแผนล่วงหน้ามันจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรที่คุณต้องทำเป็นอันดับ1อันดับ2และอะไรที่สำคัญในการที่จะนำพาคุณไปเป็นเบอร์หนึ่งในงานนั้นๆในวงการนั้นๆที่จะทำให้คุณรวยเร็วและทำให้คุณหาเงินได้เยอะ 5. คุณต้องทบทวนเป้าหมายของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะการที่คุณทบทวนเป้าหมายของตัวเองอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้คุณลงมือทำเฉพาะสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายคุณจะไม่ลงมือทำดังนั้นการที่คุณทบทวนเป้าหมายอยู่ตลอดเวลามันจะทำให้คุณเดินไปสู่เส้นทางที่นำพาคุณไปเป็นเบอร์หนึ่งในงานนั้นๆหรือวงการนั้นๆได้เร็วขึ้นและทำให้คุณประสบความสำเร็จและหาเงินได้มากขึ้น